ไม่ใช่อันนี้ขึ้นใหม่ดีกว่านี่มันนี่แหละถูกแล้ว
ขอบคุณ
เดี๋ยวขึ้นใหม่
อันนี้มัน100 กว่าแล้วจะขึ้นแบบนี้
เดี๋ยวจะขึ้นใหม่เดี๋ยวจะขึ้นใหม่
ยายกำลังทำไฮไลท์อยู่เจ้าเราเดินเข้าเดินออกก็เลย
โอ้หนาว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 อากาศหนาวมากเลย
ฝนจะตก100 คลิปกลับแล้วนุ่น ฉายา100 คลิปกลับแล้วเด้อ FC สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับยายเด้อขอบคุณคุณภาษาอังกฤษค่ะ
ยินดีต้อนรับ สู่ จำปา ดง
เออ เครื่องนี้ก็ขึ้นใหม่ได้ละมั้งค่ะยาย
ขึ้นอะไรผิด
ยายบอกว่าบ้านลุงจิมมาแล้ว
ก็ถูกแล้วไง ที่อยากจะขึ้นว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า
มี12 20 คนเอง
มุมนี้ไม่สวยเลย
อันนี้700แล้ว600ของเสือ จะทั้งพันแล้วนี่20 นาทีเอง ไป FC มาดูบ้านที่นี่ สวัสดี30ท่านนะคะสวัสดี 100กว่าท่านนะคะ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพาไป
อยู่กับเสือพาไปสมอนชาแนลนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคร
เข้ามาแล้วอย่าลืมักดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ
บ เป็นอะไรเหงาเหรอเหงาอะไรครับ
ดูนะคะนี่ดูยายจะให้ดูนี่
มีหมาเหงานอนอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวพา FC เดินไปเยี่ยมชมด้านฝั่งนู้นนะคะ ที่เป็นสถานที่ที่
มีหมาเหงาทุกคน
เขาเรียกว่า
มาดูหมาเหงาแล้ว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 
ค่ะ
บ้านมาแล้วยังจะเหงาทำไมอ่ะ
มาดูหมาเหงามาดูหมาเหงา
บ้านก็มาแล้วเด้อ
มีหมาเหงานั่งรอ ใครอะไรสักอย่างอยู่นะฮะเหงาหงอยเหงาเหงา
ขอให้ มีแอนคนสวยเจริญรุ่งเรืองขอให้แอนคนสวย เจริญรุ่งเรืองนะคะขอสิ่งใด ขอให้สม
สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับสมอชาแนล คุณแม่รัตนา สวัสดีค่ะ คุณวิ
เปลี่ยนรูป ไปไหนอ่ะ
ไปแล้วเห็นเขาไปแล้วนั่น
โอ้ย
จะกินบ่ข้าวนั่น มาอีกแล้วคลิปนี้ ไปลงแล้วมาอีกแล้ว <laughs>
ไม่เมื่อกี้เขาตอบมาจากที่ไกลไงเริ่มต้นใหม่
เขาลงเสร็จแล้วอันนั้น
มันเป็นบ้านที่แกรื้อมาจากสี่กอหรือเปล่า
เมื่อคืนแม่ ยายเห็นแกไลฟ์มาเมื่อคืนตี 1ยายลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำยายดูพ่อไลฟ์มาอยู่ พ่อฟื้นไลฟ์มา
พวกอะไรเนี่ยล่ะ
ของที่แกจะมาทำบ้านแกนั่นแหละ
สี่กอหรือเพื่อจะมาประกอบ ร่างใหม่
อันนี้คือของ
ของพ่อฟื้นนะคะ
หมวกฟืนเดอร์นะฮะทุกคนนะครับ
อืม
ทำไมสังกะสีมันมีแค่แผ่นเดียวเอง สองแผ่นโอ้นี่ไงโอ้เยอะเลย
เยอะอยู่นะ
อ๋อมันเป็นเหล็กสั้น
ทำได้เป็นหลังนั่นแหละ
เหล็กสั้นอยู่ข้างล่าง
ดูดิเยอะเลย
คือแบบอันเก่าของแกนั่นน่ะ
แต่ดูลักษณะแล้วนะ FC มันเหมือนบ้านหลังเดิมที่อยู่ตรงหน้าบ้านลุงพลนะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะไปสอบถามดูนะ
ว่า
ว่าใช่บ้านอันเดิมไหม
ว่าแกจะเอามาประกอบร่างหรือยังไง
แกตื่นหรือยัง
แกตื่นหรือยัง
แกตื่นแล้ว
อยู่ไหน
เหล็กอันนี้ทำไมมันยาวขนาดนี้
เอากระเหล็กบ้านแกไงบ้านแกยาวไปเลยอ่ะ
บ้านแกยาวนะ บ้านแกยาวบ้านหมวกพื้นอ่ะ
ยาวขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
อันนี้คือตั้งแต่หน้าบ้านยาวไปถึงตรงหน้าครัวนะ มันก็น่าจะมาประมาณ4 เส้นนั่นแหละที่เป็นหลังคายาว6ถูกแล้ว6 เส้นเองนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 เส้น
ยาวเลย นี่ก็เป็นบ้านของ
เป็นหลังคา
อืม
พ่อฟื้นเนาะ ไม่
อันตราย
อันนี้เป็นเสา
แน่ใจว่า
เหมือนกัน
แกรื้อมาหรือแกจะมาประกอบร่างหรือยังไงหรือว่าเอามากองไว้ก่อน
นี่เสานี่เสา
น่าจะมาทำบ้านเลยนะคะ
อันนี้เป็นเสา
เพราะว่าพื้นแกก็เทแล้วนี่ไง ของแกดีเนาะมีห้องน้ำด้วยนี่
ใช่
แบ่งไว้ทำห้องน้ำดีกว่าเพื่อนนั่นนะไม่ต้องมาขุดใหม่
ดีใจกับลุงจิมมี่นะฮะบ้านมาส่งถึงจำปาดงแล้วใช่ครับผมนะมาถึงแล้วครับ
นี่ใน FC ของพ่อฟื้นนะ
มาถึงสักที
ตอนนี้ก็ เห็นบอกว่าต้องรอ
ว่าแกจะมาทำบ้านเลย
ให้ทีมช่างนั้นเขา นะทำการเจียเหล็กนะที่ออกอยู่กับ
โอ้ย มากินมือยายทำไมหมายายไม่มีอะไรให้
ข้างล่าง
ของที่ก็มาส่งเนาะ
กินมากินมือคน มันมาเลีจะมากินมือยาย
ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีการออกเหล็กนะทุกคนเนาะนะครับ นี่นะฮะตำแหน่งตรงนี้นะฮะใต้บ้านเนี่ยนะครับเป็นเหล็กที่เขาออกขึ้นมาเพิ่มนะฮะ